การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ที่นักเรียนนะคะ สามารถช่วยผู้ปกครองของนักเรียนได้มีดังนี้นะคะ 1. การจัดเก็บของเล่นของใช้บนโต๊ะตู้ชั้นวางของนะคะ ก็จะสามารถทำได้ดังนี้โดยอันดับแรกนะคะ 1. แยกประเภทของเล่นของใช้นะคะ ให้เราแยกก่อนนะคะว่าอันไหนคือของเล่นอันไหนคือของใช้นะคะ 2. ทำความสะอาดของเล่นของใช้นะคะ หลังจากที่แยกประเภทแล้วเราก็มานำมาทำความสะอาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นของเราหรือของใช้นะคะ 3. ทำความสะอาดโต๊ะ ตู้ ชั้นวางของหรือกล่อง โดยใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆมาถูนะคะ 4. จัดเก็บของเล่นของใช้ใส่โต๊ะ ตู้ ชั้นวางของหรือกล่องให้เป็นระเบียบค่ะ โดยอุปกรณ์ทำความสะอาดที่เราจะใช้ทำความสะอาด อุปกรณ์ของเล่นของใช้ของเราก็จะมีดังนี้นะคะ ผ้าขี้ริ้วนะคะ ผ้าขี้ริ้วนะคะ ใช้เช็ดทำความสะอาดค่ะ และนอกจากผ้าขี้ริ้วแล้วก็จะมีถังน้ำนะคะ ใช้ใส่น้ำนะคะสำหรับซักผ้าขี้ริ้วที่ใช้แล้วค่ะ การจัดเก็บของเล่นนะคะ ที่บ้านของนักเรียนนะคะก็จะมีของเล่นที่มากมายนะคะ นักเรียนนะคะควรจัดเก็บนะคะของเล่นให้อยู่ในกล่อง ชั้นวางของหรือตู้นะคะ ดังภาพนะคะ เก็บให้เป็นสัดส่วนให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมาจะเป็นการจัดเก็บของใช้นะคะ การจัดเก็บของใช้ก็จะมีดังนี้ค่ะ เช่น สบู่นะคะ การจัดเก็บสบู่ก็จะมีดังนี้นะคะ เก็บในกล่องที่มีรู มีฝาปิด หรือบนที่วางสบู่ในห้องน้ำนะคะ ก็จะมีที่เก็บสบู่นะคะ นักเรียนก็จัดเก็บให้ถูกต้องเรียบร้อยนะคะ ต่อไป ผ้าเช็ดตัวนะคะ ผ้าเช็ดตัวนะคะ นักเรียนควรแขวนที่ตะขอแขวนนะคะ หรือผ้าที่เราพาดผ้านะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เป็นการ ผึ่งให้แห้งหลังจากที่นักเรียนใช้เสร็จแล้วนะคะ 3 ต่อมา แปรงสีฟันค่ะ แปรงสีฟันนะคะ ในการจัดเก็บนะคะ ก็จะเป็นการเก็บไว้ในที่เก็บ ที่เป็นที่ติดฝาติดผนังนะคะ หรือจะเก็บไว้ในภาชนะก็ได้นะคะ ภาชนะอย่างเช่นแก้วดังภาพนะคะ การจัดเก็บของใช้ต่อมาก็จะเป็นแก้วน้ำค่ะ แก้วน้ำนะคะในการจัดเก็บ นักเรียนควรแขวนไว้ในที่แขวนนะคะ หรือคว่ำไว้บนที่คว่ำแก้วค่ะ ต่อมาหวีนะคะ หวีที่เราใช้หวีผมของเรานะคะ ก็ในการจัดเก็บนักเรียนก็ควรเก็บในกระจาดหรือในภาชนะทรงสูงนะคะ ดังภาพนะคะ ต่อมานะคะ เสื้อผ้านะคะ การจัดเก็บเสื้อผ้าก็จะมีอยู่2รูปแบบนะคะ อันแรกนะคะ เสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีดนะคะ เสื้อผ้าที่ไม่ต้องรีดนักเรียนนะคะ ให้พับและเก็บในตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยดังภาพนะคะ ส่วนเสื้อผ้าที่ต้องรีดนะคะ เมื่อรีดเสร็จแล้ว ใส่ไม้แขวนนะคะ แล้วก็เก็บในตู้เสื้อผ้าดังภาพนะคะ แขวนให้เรียบร้อยนะคะ การหยิบจับของใช้ส่วนตัวนะคะ ของใช้ส่วนตัวนะคะ ก็คือของใช้ที่เราไม่ควรใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะ เพราะอาจทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่น โรคตาแดง โรคเหา โรคไวรัสตับอักเสบ โรคไข้หวัดนะคะ โดยของใช้ของเราก็จะมีดังนี้ค่ะ อันดับแรก ผ้าเช็ดหน้า แปรงสีฟัน หวี ช้อนส้อม แก้วน้ำ ผ้าเช็ดตัว ซึ่งของใช้เหล่านี้นะคะ จะเป็นของใช้ส่วนตัวที่ใช้เป็นประจำนะคะ การหยิบจับและใช้ของใช้ส่วนตัว การหยิบจับและการใช้ของใช้ส่วนตัวเรามาดูที่หวีก่อนเลยค่ะ หวีนะคะ การหยิบจับนะคะ ใช้มือด้านที่ถนัดนะคะ จับด้ามหวีให้กระชับมือ จนกว่าจะหวีผมเสร็จนะคะ ส่วนการใช้งานนั้นใช้สำหรับหวีผมให้เรียบนะคะ หลังใช้งานควรหยิบเส้นผมที่ติดอยู่บนหวีออกให้หมดแล้วเก็บไว้ที่เก็บนะคะ ต่อไปจะเป็นแปรงสีฟันค่ะ แปรงสีฟันนะคะ ใช้มือด้านที่ถนัดนะคะ จับด้ามแปรงให้กระชับมือ จนกว่าจะแปรงฟันเสร็จนะคะ ส่วนการใช้งานนั้น ใช้แปรงสีฟันให้สะอาด หลังใช้ควรล้างคราบยาสีฟันและฟองออกให้หมดก่อนเก็บในที่เก็บนะคะ ต่อมาจะเป็นการหยิบจับแก้วน้ำนะคะ การหยิบจับแก้วน้ำนั้นจะมีอยู่2รูปแบบนะคะ ก็คือการหยิบจับแก้วน้ำที่มีหู และการหยิบจับแก้วที่ไม่มีหูนะคะ เราจะมาดูที่แก้วมีหูนะคะ โดยเราจะใช้มือที่ถนัดนะคะ สอดนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยนะคะ เข้าไปในหูแก้วนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะคะ วางบนหูแก้ว จับยกแก้วน้ำขึ้นดื่มนะคะ ส่วนแก้วน้ำที่ไม่มีหูนะคะ ใช้มือที่ถนัดนะคะ วางนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย จับแก้วด้านหน้านะคะ นิ้วโป้งนั้นจับแก้วด้านหลังนะคะ ตำแหน่งตรงกึ่งกลางแก้วนะคะ แล้วก็จับยกแก้วขึ้นดื่มนะคะ ต่อไปจะเป็นการใช้งานนะคะ ก็การใช้งานของแก้วน้ำนั้นก็คือใช้ดื่มน้ำเนาะ หลังการใช้งานควรล้างให้สะอาดคว่ำให้แห้งนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการหยิบจับช้อนและส้อมนะคะ ช้อนและส้อมนั้นนะคะ เราจะใช้มือขวาจับด้ามช้อนนะคะ และใช้มือซ้ายจับด้ามส้อมนะคะ ให้กระชับมือขณะตักอาหาร จนกว่าจะรับประทานอาหารเสร็จนะคะ การใช้งานนะคะ ช้อนนะคะ เราใช้ตักอาหาร ส่วนส้อมนั้นเราใช้จิ้มอาหารและกวาด อาหารมาใส่ช้อน หลังใช้งานแล้วนะคะ เราต้องล้างให้สะอาดและก็ผึ่งให้แห้งนะคะ ก่อนเก็บไว้ในที่เก็บนะคะ อย่าลืมนะคะ ช้อนนะคะ เราจะใช้มือขวานะคะ ส่วนส้อมเราจะใช้มือซ้ายนะคะ